นะครับ ถนนหมายเลขเก้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ ก็จะมีการเก็บเงินด้วยนะนะครับรถบรรทุกหนักนะครับโดนทั่วหน้านะครับ แต่ว่าพวกมอเตอร์ไซค์พวก รถยนต์ส่วนตัวอย่างเงี้ยรถเก๋งรถกระบะเงี้ยไม่โดนนะครับ เพราะว่ารถบรรทุกหนักนี่ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ถนนมันพังนะครับ ทางรัฐบาลลาวก็เลยมี มาตรการออกมา คือจะทำถนนให้มันดีรองรับรถบรรทุกหนักได้แต่ในขณะเดียวกันก็เก็บเงินซะเลยนะครับเออตั้งด่านเก็บเงินนะครับเอามาบำรุงรักษานะครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะ ที่เซโปนก็ลงมือทำนะครับ ปรับปรุง ถนนหมายเลขเก้านะครับเหมือนบริษัท อาร์ แปด ซี อี นะครับได้รับ เหมาก่อสร้างเนาะ ปรับปรุงเส้นทางนี้นะครับ อาร์ แปด ซี อี ก็สร้างจากเวียงจันทร์มาท่าแขกนั่นแหละครับ อันนี้ขูดออก ขูดยางออกครับแล้วก็น่าจะเททับใหม่ให้มันหนากว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะครับ ไอ้ที่มันแบบ มันเบ้แล้วอะ ขูดออกนะครับ คือเขาจะเท ยางอัสฟัลต์ทับนะครับ อาร์ แปด ซี อี นี่เป็นของ ของของลาวนะครับ สร้างรัฐวิสาหกิจสร้างทางหมายเลขแปดนะ ก็ได้รับเหมาก่อสร้างถนนสายสำคัญโครงการหลายสำคัญนะครับ <laughs> รวมทั้ง ที่เป็นฮือฮาอยู่นะครับ บี อาร์ ที เนาะ รถเมล์ด่วนที่ไม่ด่วน โอ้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  ดีผมขับ ขับช้าๆนะ คือนายจะเข้าไปตรงนู้นถนนมันถ้ามอเตอร์ไซค์เข้าไปมันจะแบบตึกตักตึกตักนะครับหลบออกมา บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ นี่คือเซโปนใกล้ชายแดนเวียดนามนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับฝนฝอยนะ ก็ได้ทางเบตงอยู่หลายเส้นนะครับในตัวเมืองเซโปน เนี่ยเขาก็จะขูดออกอย่างนี้นะ แล้วก็จะเททับใหม่ให้มันหนาแน่นนะ เซโปนนี่เป็นเมืองน้อยแต่คึกคักนะครับ โอ้คึกคักนะเซโปนนี่นะ เพราะว่ามันมีรถบรรทุกนั่นแหละครับวิ่งผ่าน คนเวียดนามก็มาค้าขายที่นี่เยอะนะครับ เดี๋ยวจะไป บ้านดงนะครับ แล้วก็จะอัปเดตไปด้วยนะครับระหว่างทางเนาะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไม่ได้มาแปดเดือนนะครับ คือมันเหนื่อยอ่ะ อันนี้ก็ขูดนะครับ เวลาขับมอเตอร์ไซค์มันจะแบบ มันจะทรงตัวยากเนี่ยมันเหมือนกับว่ามัน มันไม่เรียบเลยฮะ มอเตอร์ไซค์ก็จะจะอาการเหมือนกับยางแบนแต่ในความเป็นจริงมันไม่แบนนะครับเขาขูดอ่า เขาขูดยางแอสฟัลต์ออกไปนะครับ มันก็เหมือนกับอาการเหมือนยางแบนอะแต่จริงๆมันไม่แบนนะครับ เซบังเหียง ตรงนี้ก็ขูดนะครับ ขูดออกหมดแล้วนะเพราะว่าน่าจะขูดไปถึงชายแดนแล้วดูแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูรอดูกันนะครับว่าจริงหรือเปล่านะเขาน่าจะทำจากชายแดนมานะครับ โอ้นี่ก็มีถมที่นะครับ อันนี้เป็นคลินิกใช่ปะ เซโปน โรงพยาบาลเอกชนนะครับของเวียดนาม คือการ renovate ถนนหมายเลขเก้าเนี่ยมันไม่เหมือนเส้นเส้นอื่นนะครับไม่ต้องถมไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่ เอ่อ <laughs> เทยางแอสฟัลต์ใหม่นะครับให้มันดีๆหนาๆเท่านั้นนะครับ เพราะทุกอย่างมัน โอเคหมดแล้วนะครับ ดังนั้นมันก็ง่ายนะ พอขูดออกหมดแล้วนะครับ น่าจะถึงชายแดนแล้วนะครับ พอแบบนี้แล้วก็ เทยางแอสฟัลต์ ทับนะครับนั่นหนาแบบนั่นหนาอะไรอย่างนี้นะ คือการสร้างถนนเนี่ยนะต้องมีองค์ความรู้วิชาการต้องมีเครื่องมือที่พร้อมนะครับ โซนเมืองเก่าด้วย โอ้ เซโปนมีเงินแบบนี้ ให้เห็นพอสมควรแล้วนะ ไม่เยอะแต่ว่ามี เรื่อยๆนะครับ ทางโซนแขวงสวรรค์แขวงทางลาวใต้นี่นะ จะยังมีน้อยอยู่นะครับ ตาดสะคุย อย่าหัวเราะนะครับถ้าคนลาวจะรู้ว่าสะโคย <laughs> ลมแรงมากเลยครับ โอ้ห้วยแจ้ง น้ำยังเยอะอยู่เลยนะครับเนี่ย โอ้น้ำเยอะครับ เมืองเก่าเด้เซโปนเมืองเก่าเลี้ยวขวาไปนี่นะครับ เมืองเก่าเซโปน เดี๋ยวไปหน่อยแล้วกัน คือเมืองเก่าเนี่ยตั้งอยู่ริมเซโปนเซโปนมา มาสบกับเซบังเฮียงนะครับ แล้วก็เซกอกก็มาสบกับเซบังเฮียงนะครับมันเป็นทำเลทองนะครับมันจึงทำให้เกิดเป็นบ้านเป็นเมืองตรงนี้นะ เซโปนโนมาไกลนะ ไหลจากใต้ขึ้นเหนือ โน่นละ แหล่งต้นกำเนิดมันอยู่แขวงสารวันแขวงดักจึงโน่นนะเมืองกะลึมโน่นนะทางโน้นนะครับ ไหลลงมาสมวยนะ แล้วก็เป็นเขตแดนลาวเวียดนามแล้วก็มาไหลลงนี่นะครับ โอ้บรรยากาศดีนะ นี่ มาไหลลงเซบังเหียงนะ ส่วนเซบังเหียงก็ไหลมาจากโน่นชายแดนลาวเวียดนามอยู่ในเขตประเทศเวียดนามแล้วต้นน้ำไหลลงมาทางนี้นะครับ อ่า ส่วนเซกอกโน่นครับเมืองวังอ่างคำเก่านั่นแหละครับชายแดนลาวเวียดนามเหมือนกันครับไหลลงมา ตรง เซโปนเนี่ยนะครับ ดังนั้นมันนึงเป็นจุดเชื่อมนะ หมายความว่าเซโปนเนี่ยทำเลมันเป็นทำเลที่ประเภทบอกว่า เชื่อมคนจากชายทะเลนะครับ เชื่อมการค้าจากชายทะเลอะ เซโปนกับเซบังเหียงนะครับดังนั้นล้านช้างจะค้าขายกับ กับเวเนาะก็ต้องอาศัยเซโปนนะครับ หรือไม่ก็เซบังเหียงอะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ด่านลาวบาวนี่เป็นด่านเก่าแก่แต่โบราณเด้ เขตเมืองเก่านะครับ มีวัดแบบ โอ้ ต้องเป็นคนบุญหนักสักใหญ่นะครับ จึงจะสร้างวัดสร้างแบบนี้ได้แต่ก็ยังมีร่องรอยอยู่นะครับ ถูกระเบิด นะ ช่วงสงสงครามลับที่ไม่ลับนั่นแหละนะครับ อ่ามันเกี่ยวพันกับตระกูลเจ้านายจากเวียงจันทน์เนาะ เจ้าชมพูนะครับซึ่งพ่ายแพ้ แย่งชิงอำนาจกับพี่ชายแล้วอยู่ๆตายอยู่นะครับพระเจ้าสุริยะวงศาธรรมิกราชก็ยก กำลังจากวังเวียงมายึดนครหลวงเวียงจันทน์ <laughs> พี่ชายสองคนก็เลยแบบ หมดสภาพเลยนะครับตายอยู่เอาไปกินนะครับสู้กันนะครับ ในช่วงที่ ล้านช้างเป็นกะลียุคเนาะ โปรดให้เจ้าตอนคำนะครับ พี่ชายคนหนึ่งนะครับ บวชตลอดชีวิตนะครับถ้าบวชก็คือ อ่าก็ให้อภัยแล้วแหละครับ เนี่ยดูนะครับ ที่บรรจุนี่ไม่ธรรมดานะครับแต่ก็ถูกทิ้งร้างเนาะ นี่อะไรก็ไม่รู้นะครับดูวัดก่อนนะครับ ส่วนเจ้าชมพูในหน้าประวัติศาสตร์บอกว่า ถูกเนรเทศมา เว แต่ว่าก็น่าจะมาตั้งบ้านตั้งเมืองตรงนี้นะครับเพราะว่าประวัติศาสตร์เมืองเซโปนบอกว่า เจ้าชมพูสถาปนานะครับนี่ ดูวัดเนี่ย วัดนี้ต้องไม่ธรรมดานะครับคนธรรมดาทั่วไปไม่ได้นะครับต้องเป็นคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่นะครับ ก็ เจ้าชมพูสถาปนานะครับ แล้วก็พระนางสุมังคลานำพานครแห่งนั้นในในเพลงเนาะพระนางสุมังคลาเนี่ยก็คือหลานของเจ้าชมพูนั่นเองหลังจากที่ เจ้าสุริยะ พระเจ้าสุริยะนะครับ สวรรคตนะ ก็ ลาวก็แตกกันอีกแล้วครับแย่งชิงอำนาจกันนะครับ พระนางสุมังคลานะครับเจ้าหญิงสุมังคลาก็หลบหนีออกจากเวียงจันทร์ โดยอาศัยพระครู พระสังฆราชพระพระสังฆราชนะครับพระครูขี้หอมวัดพลเสม็กนะพา อพยพลงใต้นะครับ แล้วก็พระครูขี้หอมก็ไป นั่นแหละสร้างอะไรนะจำปาสักนะ แล้วก็พระโอรสของ พระนางสุมังคลานี่ก็ไปเป็นกษัตริย์ที่ จำปาสักเนาะ แต่ในตำนานของเมืองนี่นะครับ เมืองเซโปนบอกว่าพระนางสุมังคลาเนี่ยสถาปนานครแห่งนั้นก็แสดงว่ามามาอาศัย อยู่กับอยู่กับลุงนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ลุงอ่ะหมายความว่าลุงอาจจะตายแล้วในช่วงนั้นนะครับ ก็อาจจะมามาอาศัยอยู่กับพี่ชายนะครับ นะ ในช่วงเวลานั้นนะ พี่ชายก็คือเจ้าชัยองค์เวนั่นแหละนะ นี่คือเซโปนนะครับ โอ้เซโปน เซโปนเมืองงามแต่ครั้งก่อนเก่า มีองค์พระเจ้า สมภูสถาปนา อยู่ภูสงอ หอคำสวยเด่นงามตา มีพระนางสุมังคลา นำพานครแห่งนั้น นั่นแหละครับมันอยู่ในเนื้อเพลงนะแกะตามเนื้อเพลง เราจะเห็นร่องรอยนะครับจากสงครามเนาะ นะฮะนั่นแหละ ก็ วัดก็เป็นจุดหนึ่งที่ โดนถล่มนะครับ อันนี้น่าจะบูรณะใหม่แล้วนะ ก็ โยงประวัติศาสตร์นะครับ ไม่ได้โยงมั่วนะครับเอาตามเอาตาม หลักฐานที่มีเลยแหละนะ ก็เจ้าชัยองค์เวเนี่ยนะครับ ถ้าใคร ศึกษาประวัติศาสตร์ล้านช้างช่วงนั้นก็จะรู้ว่า พระองค์เนี่ยนะครับได้ซ่องสุมกำลังผู้ไทยนะครับ แล้วก็เอากำกองกำลังจากผู้ไทยเนี่ยไปยึดอำนาจที่เวียงจันทร์ นะฮะ ก็ผู้ไทยมาจากไหนถ้าโยงไปเนาะ เราก็จะพบนะครับว่าสามร้อยปีก่อนเนี่ยพวกผู้ไทยก็อพยพผ่านทางเวียงจันทร์นะมาจากเชียงขวางลงมาอยู่เวียงจันทร์เวียงจันทร์อพยพมาอยู่นี่นะครับมาอยู่คำม่วนสวรรค์เนี่ย มาอยู่ทางเมืองวังมาอยู่ทางเซโปนมาอยู่ทางนี้นะครับดังนั้นก็ไม่แปลกเลยครับว่า ทำไมนะถ้าโยงกันไปโอ้มันใช่เลยนะครับ ผู้ไทยคำม่วนผู้ไทยสวรรค์เนี่ยนะครับ อพยพผ่านทางเวียงจันทร์นะครับในสมัยพระเจ้าสุริยะนั่นแหละครับดูแล้วนะ ก็พระเจ้าสุริยะบอกว่าอ่ะงั้นก็ไปหาที่อยู่ทางใต้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นเกาะขุมกำลังให้กับหลานนะหลานชายนะครับมายึดอำนาจเวียงจันทร์ในช่วง ช่วงชิงกันกับหลานของ หลานแท้ๆนะครับ คือลูกลุงอ่ะลูกพี่นะครับลูกของพี่นะครับมาช่วงชิงอำนาจกับ ลูกของลูกชายนะครับเจ้ากิ่งกิจนะครับกับเจ้าชัยองค์เวนะครับช่วงนั้นนะฮะ โอ้อ่านประวัติศาสตร์ช่วงนั้นนี่สนุกนะฮะเพราะว่าสุดท้ายก็ เป็นอยุธยานะครับมา สงบศึกนะครับแล้วก็แบ่งเขตแดนกันนะครับ เพราะว่าทาง เวียงจันทร์คือเจ้าชัยองค์เวนั้นถวายพระธิดาให้กับทาง กษัตริย์อยุธยาตรงกับสมัยไหนเนาะจำไม่ได้นะครับ ก็ อันนี้ดั้นสดๆแล้วก็ทางอยุธยาก็ไม่อยากจะรบกับทาง หลวงพระบางนะครับเจ้ากิ่งกิจนะ ก็เลย แบ่งล้านช้างเป็นสองส่วน แล้วก็สามส่วนต่อมาก็คือจำปาสักแยกออกไปอีกนะครับก็เป็นสามส่วนแตกเป็นสามส่วนนะครับ อำนาจมันก็เลย น้อยลงน้อยลงอะไรอย่างนี้นะครับก็ ให้โยงนะครับมาถึงเซโปนผมอาจจะพูดซ้ำนะครับแต่ว่า เนื่องจากได้หลักฐานใหม่นะครับว่า ผู้ไทยเนี่ยนะครับอพยพผ่านทางเวียงจันทร์เคยอยู่เวียงจันทร์มาก่อนพวกผู้ไทยเมืองวังผู้ไทยเซโปนผู้ไทย อ่างคำผู้ไทยกะตะกะปองเนี่ยมาจากทางนั้นหมดเลยนะครับ คนที่บันทึกไว้นี่คือ น่าจะเป็น เจ้าอาวาสนะครับ เจ้าอาวาส ที่มีอายุตอนนั้นในการบันทึกนี่คือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะครับ คือเป็นผู้ทรงภูมิความรู้นั่นแหละนะครับวัดที่เซโปนนี่แหละแล้วก็ อายุตอนนั้นคือเจ็ดสิบห้าปีในปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับ ดังนั้นนะก็ชัดเจนนะครับว่าพวกผู้ไทยก็คือพวกที่ อาศัยอยู่ในดินแดนที่ ลาวปกครองนั่นแหละครับ แต่ก่อนอยู่ในเขตเมืองพวนแล้วอพยพลงมา อยู่ที่เวียงจันทร์จากเวียงจันทร์ก็ไปขอกับทาง พระมหากษัตริย์นะครับเจ้ามหาชีวิตว่า บ่อยากอยู่แล้วเวียงจันทร์เนี่ยขอไปอยู่ที่อื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยทางเจ้ามหาชีวิตก็บอกว่างั้นก็พวกเจ้าไปอยู่ทางใต้ก็เลยมาอยู่ทางแถวเซบั้งไฟเซน้อยนะครับ นั่นแหละ แล้วก็แตกออกมาทางเซกองเอ้ยเซกอกนะครับ เซท่ามวกนะฮะซึ่งเป็นเซของเอ่อพวกผู้ไทยเนาะ สุดท้ายก็ไม่แปลกนะครับว่าทำไมเจ้าชัยองค์เวเนี่ยถึง เอาพวกผู้ไทยนะครับซ่องสุมกำลังแล้วยกทัพไปตีเวียงจันทร์ได้ยึดอำนาจนะครับ เจ้าชัยองค์เวนะครับ คือเข้าใจว่าหลังจากที่เจ้าชัยองค์เวยึดอำนาจที่เวียงจันทร์ได้ก็น่าจะยก เซโปนให้น้องสาวนะครับ พระนางสุมังคลาเนี่ยปกครองนะฮะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ดูร่องรอยนะครับ ดูนะฮะเนี่ย ต้องเป็นของคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวอ่านไปอ่านจารึกดูดีกว่า ลองนึกถึงต้นหมากม่วงต้นนี้นะครับว่าจะมีอายุ เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า ผมจะอ่านออกมา จารึกนะต้องขออนุญาต นะเจ้าของกระดูกที่อยู่ข้างในนะ นี่อะไรเนี่ย ปฏิสังขรณ์ คืนใหม่ อะไรเนี่ย โอ้ย คนบูฮานนะครับจารึกบุญคุณคนบูฮานนะครับ ก็อ่านได้แค่นี้นะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเอ่อเป็นของสกุลเจ้านายเซโปนนะครับเจ้านายเวียงจันทน์นั่นแหละครับ เสียดายมันมีขยะอยู่ปนนะครับ ปั๊มน้ำมันดูแล แล้วก็เฮือนหลังนี้ก็งามงามเลยครับ โอ้สวยดีนะ เซโปนมีเฮือนแบบนี้อยู่ ทยอยสร้างนะครับ โอ้น้ำมันยังเยอะเลยนะเนี่ยปีนี้ฝนดีจริงๆเลยนะครับ สามสามสามตองสามนะครับ สถานที่ที่ หนุ่มสาวมาพบกัน นะฮะ ผับเทคแล้วก็เฮือนพักนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปถามมั้งดีกว่าเฮือนพักคืนเท่าไหร่ เทคสามสามสามนะฮะแต่ผมจะมาถามราคาเฮือนพักเฉยๆนะครับว่าคืนเท่าไหร่นะ สีฟ้า ก็ <laughs> มีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ เมาแล้วก็นอนตรงนี้เลยนะ เพื่อนว่าคืนละแสนห้านะครับโอ้น่าสนใจครับถ้าแสนห้าเนี่ย ห้องค่อนข้างสะอาดกว่าในตัวเมืองด้วยซ้ำนะครับห้องใหญ่และราคาถูกกว่า แต่ว่าตอนกลางคืนก็เขาก็จะเป็นสถานบันเทิงเขาเนาะ แต่ไม่ได้หมายความว่าผมต้องการมานะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่นอกเมืองและราคาถูกดีผมต้องดูอยู่อีกสี่คืนนะครับ จะเห็นว่าเนี่ย ท้องฟ้าเซโปนมันจะเป็นอย่างนี้นะจะครึ้มอึมครึมนะครับ เป็นอย่างนี้ตลอดแหละครับแต่ว่าฝนก็ไม่ได้ตกนะ นี่นะ แนะนำนะครับสำหรับใครมาเซโปนนะครับนะเงินพักนี้โอเคนะครับ คนมาคนนี้คนนั่นนะครับ คนเวียดนาม แล้วจะหาได้เนาะซื้อเป็ดซื้อไก่ซื้อมานะครับ ไปขายต่อนะครับ เอหรือผมเข้าใจผิดนะฮะอันนี้ก็น่าน่าน่าจะเป็นผิวถนนนะครับที่เขาขูดมานะครับสรุปก็คือขูดนั่นแหละครับ เอ่อขูดให้มันเรียบนะครับที่มันนูนๆนะฮะ ก็มากองไว้ตรงนี้ ตรงนี้น่าสนใจครับตรง ตรงนี้เป็นด่านเก็บเงินนะแต่ว่าเขายังไม่ได้เก็บนะครับแต่ว่าต่อไปน่าจะเก็บเนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นโรงงานนั่นแหละโรงงานแป้งมันนั่นแหละครับ อีกจุดหนึ่งนะครับตรงจุดนี้นะครับโรงงานแป้งมันนะครับ นะฮะ ฟันธงเลยเพราะมันมี มันมีตรงโน้นแล้วตรงนี้อีกนะครับ ก็ทำแข่งกันนะ ดังนั้นมันที่สวรรณเขตนี้ก็ไม่มีทางที่จะหลุดรอดไปประเทศไทยนะครับมันที่บริคำไซคำม่วนก็น่าจะอารมณ์เดียวกันนะครับ ลาวใต้ก็เช่นเดียวกันนะครับสารวันจำปาสัก เซกองอัตตปือนะครับ เขามาตั้งโรงงานแป้งมันดักไว้หมดเลยนะครับ พวกนั้นจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ด้วยแล้วเนี่ย เขาไม่ขึ้นป้ายนะครับแต่ว่า ดูแล้วเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะ ป้าดใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้โรงงานใหญ่เลยเนี่ย โอ้ยลมก็แรงครับ จะเข้าไปบ้านอาหอหน่อยนะครับ บ้านดงสวรรค์นะครับ บ้านพระลองนอกนะครับ ก็ที่อยู่บ้านดงนี้ก็จะเป็นทั้งแบบว่าผู้ไทยแล้วก็ ลาวเทิงนะครับบรูมังกรนะครับ น้ำยังเยอะเลยนะเนี่ย เขาก็จะปลูกผักทำแปลงผักนานผักดูนะครับนานผักเนี่ยแบบ จัดเต็มมากเลยครับรั้ว <laughs> ไม้ไผ่เยอะครับ บรรยากาศดีนะครับบริเวณบ้านดงสวรรค์ เมืองเซโปนนะครับ ปลูกกล้วยขายนะครับขายเวียดนะครับ โอ้น้ำยังเหลือเยอะเลยนะครับเนี่ยตาย รองเท้าผมเกือบผมนี่จะเปียกแล้วป่ะเนี่ย ก็ไหนๆก็ไหนๆก็ถ่ายธรรมชาติให้ดูแล้วกันนะครับบริเวณนี้สวยดีนะครับ บรรยากาศดี ทางไปจุดสุมละโกนะครับซึ่งก็เป็น จุดสุมละโกก็เป็นเวียดนามเลยนะ